Yaris ห้า ประตูปีใหม่วันนี้เอาไปผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กับคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ตัวนี้ได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมโฉมหน้าหล่อๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อค่ะลูกค้า คันนี้นะคะได้เป็นแม็กลายใบพัดสี two-tone สวยๆ แบบนี้เลย ไม่พอหูกระจกนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ ไฟเลี้ยวมีมาให้ที่หูกระจกแล้ว เดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันด้านในค่ะ บอกก่อนลูกค้าคันนี้ต่อให้เขาเป็นตัวรองท็อปนะ แต่ว่านี่เลยเปิดเข้ามา เจอพวงมาลัย multifunction มาแล้วนะคะ จอกลางระบบสัมผัสเชื่อม CarPlay ได้ เกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญตัวรองท็อปหุ้มเบาะหนังมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้ถึง สอง จุดเลย กล้องมองหลังก็มีมาให้แล้วนะคะ เปิดเข้ามาเป็นรูปแบบ ห้า ประตู สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ กันเลยทีเดียว ใครที่อยากได้พื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ บอกเลยว่าสามารถจุของได้เยอะเหมือนกันอ่ะมาดูในส่วนของตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่องเก็บสัมภาระมีมาให้เพิ่มอีก สาม ช่อง บอกเลยว่าสามารถเก็บสัมภาระได้เหลือๆเลย แผ่นกั้นสัมภาระกันการมองเห็นจากด้านนอกก็มีมาให้แล้วสำหรับใครนะคะ อย่างที่บอกอยากได้ Yaris ห้า ประตูแพทให้ไปผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน หากใครสนใจรีบจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเอาราคาพิเศษได้เลยนะคะ